ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมานะครับเทสระบบนะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับเทสระบบกันนะครับระบบแสงสีเสียงนะครับเอาให้ครบนะฮะ จาที่ไหนนะครับซูลินขาจากซูลินนะครับคันนี้เช็คระบบฟงระบบไฟนะครับเครื่องส่งเครื่องเสียงนะครับทำความสะอาดทุกตอนทุกมุมนะครับก่อนส่งมอบงานทุกครั้งนะครับเรียม,ม,มาฮะ สวยงามๆอย่างนี้นะครับรถสวยไม่ต้องพูดมากนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับรถขายตัวเองนะครับสวยบางเดิมนะครับ ใหม่ได้ที่นะครับเบียร์รถบ้านเก้าเ้าเจริญยนต์นะครับใน youtube นะครับแล้วที่ Facebook นะครับติดตามเบียร์สอยดาวขับนะครับมีรถใหม่ๆสวยๆมานำเสนอนะฮะทุกอาทิตย์นะฮะอันนี้เทสระบบนะฮะก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับพวกนี้นะครับจากสุรินนะครับ รับรถต้องพร้อมเดินทางนะครับทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับเลี่ยมเรี่ยมเลี่ยมเลยนะครับใส่ปิ้งใส่ปิ้งนะครับ Okay, nothing like that box? Well, that's a fact. Oh god, so look gave us a good crib. The late great neighborhood, in silly bullshit, bar a solid up with your and could kill you What like these stuff, was always showing up and all the blood homies. You understand the bodies in the youth. Man, I swear okay, it, you. you was a true.